ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผม OB Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำน้ำมะนาวกันโดยการใช้มะนาวนะครับพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นแรกก็ นำมะนาวมาครับผมเตรียมมะนาวไว้ละ ต่อไปก็หาเขียงนะครับ ครับเราก็เตรียม มะนาวครับนี่ก็มาหั่นกันเลยนะครับ3 2 1
ผสมที่น้ำ
ครับก็หั่นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับก็นี่นะครับหน้าตา ครับก็ไปทำขั้นตอนกันต่อไปเลยนะครับ ก็เตรียมน้ำร้อนมาครับนี่ผมก็เตรียมมาแล้วครับน้ำร้อน แล้วก็เตรียมแก้วนะครับ แก้วมา2 ใบแล้วนะครับ จากนั้นก็นำมะนาวมาบีบใส่นะครับครับก็บีบใส่ตามที่ชอบเลยนะครับมะนาว นี่ครับ ใส่ตามที่ชอบเลยชอบความเปรี้ยว หรือไม่เปรี้ยว นี่ก็ใส่อีกแก้วนึงครับ มาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง ครับก็เอาน้ำร้อนมาใส่กันเลยนะครับ
แล้วก็เอาบีน้ำนะ
ก็อีกแก้วหนึ่งนะครับ
ปิดแล้วไง
นี่ก็มาลองชิมว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ครับเกิดรสชาติยังไม่ได้ดีก็เพิ่มมะนาวไปอีกนะครับ นี่ก็ปรุงด้วยน้ำตาลนะครับ ครับเกิดชอบน้ำตาลกี่ช้อนก็ตักไปจำนวนช้อนนะครับนี่ก็ลองจะใส่1ช้อนดู นี่ก็คนให้เข้ากันนะครับ คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะครับ หรือใครมีน้ำผึ้งก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เพื่อความหอม ผมขอเพิ่มอีกสักช้อนหนึ่งนะครับ นี่ก็ใส่ให้อีกแก้วประมาณเท่ากันนะครับ2ช้อน นี่ก็คนให้เข้ากันครับ จนกว่าน้ำตาลจะละลาย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เตรียม น้ำแข็งนะครับ เพื่อให้มันแบบกินแล้วแบบเย็นสดชื่นครับ ครับก็ตักน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาน้ำมะนาว ที่เหลือนะครับ ที่แบบทำอะไรเสร็จแล้วครับ ก็เทใส่ลงไปเลย ต่อไปก็อีกแก้วหนึ่งนะครับ ก็เทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มา ชิมกันเลยนะครับ แก้วนึงก็ให้เป็นน้องผมไปนะครับนี่ หลานนะครับไม่ใช่น้องที มาชิมกันเลยนะครับ ครับก็มาชิมกันเลยนะครับ ลองชิมดู ว่ารสชาติจะเป็นไงบอกท่านผู้ชมไปเลย ชื่นใจนะครับ รสชาติก็เปรี้ยวของมะนาวหวานของน้ำตาลก็กลมกล่อมนะครับเกิดมีน้ำผึ้งก็จะหอมไปอีกนะครับ แล้ว รสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไง
หวาน
หวาน
ใจ
เย็นใจ ครับอันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มที่ง่ายๆนะฮะหาได้ง่ายนะครับ ทำจากมะนาวนะครับ ปิดคลิปสิปิดคลิปสิบอกยังไงบ้างกับผู้ชม
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือน
ครับก็ตามนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับหรืออย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันนะครับ